บ่ว่าจะเป็น1ลิตร3ลิตร5ลิตรหรือ10ลิตรผสมคือกัน
เฮาสิผสมอันใดก่อนก็ได้ค่ะ
ครับ
บ่ได้เกี่ยวกันว่าเฮาต้องผสม A ก่อนหรือ B ก่อนเนาะค่ะ
ครับผม
แล้วแต่เฮาเลยว่าเฮาสิผสมอันใดเนาะค่ะถ้าเขาบอกว่าปุ๋ย10ลิตรให้เฮาเอาน้ำมา20ลิตรแล้วแบ่งออกเป็นอันละ10ลิตรค่ะ
ครับ
เนี่ยคืออย่างละ10ลิตร
ครับ
เวลาที่เฮาเอาน้ำมาผสมเนาะค่ะ
ครับ
ให้เอาน้ำดื่มหรือน้ำถังเฮาเนาะค่ะน้ำกรองอะนะที่มันสะอาดค่ะเฮาอย่าไปเอาน้ำประปาหรือน้ำบาดาลมาผสมปุ๋ยเพราะมันสิเฮ็ดให้ปุ๋ยตกตะกอนเนาะค่ะ
ครับ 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 แล้วก็เป็นคราบ
ค่ะเราก็เป็นคราบนี่ A แล้วเฮาก็จะใส่น้ำ10ลิตร
ครับ
B เฮาก็จะใส่น้ำ10ลิตรค่ะอันนี้คือ B เนาะค่ะเท B1 ลงไป ถ้าผสมโดยการที่เท B1 ลงไปกับคนค่ะ
ครับ
คนให้มันเข้ากันกับน้ำ
คนให้มันละลาย ดีๆนะพี่น้องเด้อ
ค่ะ
ครับต่อไป
อันนี้คือ B2 นะคะ
ครับ
B1 ลงไปแล้วB2 ตามค่ะ อันนี้คือตามด้วย B2 เท่ากับคนอีกค่ะ
ครับ ใส่ทีละโตนะครับ
ค่ะใส่เทอละโต้ค่ะมันคนง่าย
จะคนง่าย
ถ้าเขาใส่เทอละหลายโต้ก็ได้อยู่ค่ะถ้ามันน้อยๆเนาะถ้ามันน้อยๆลิตรหนึ่ง3ลิตรจังซี่นะมันจะคนง่ายคือกันแต่ตัวนี้มันหลายค่ะมัน10ลิตร
แม่น ครับผม ขึ้นอยู่กับภาชนะที่เราใส่ผสมครับ
ค่ะ
คันภาชนะน้อยก็ใส่ทีละโตคันภาชนะใหญ่ๆก็ใส่พร้อมกันก็แล้วแต่
เราก็ใส่เวลาคนโดนๆเอา
ครับ
ค่ะ อันนี้ B2 ลงไปแล้วเนาะค่ะต่อไป B3
ครับ
B3 ตามลงไปเลยค่ะB3 ตามลงไปแล้วก็คนอีกค่ะพอ B3 ลงไปแล้วเราจะเห็นน้ำปุ๋ย B ออกเป็นสีงามๆนะคะ <laughs> สีเขียวๆงามๆนะคะนี่
สีหยังเนาะนี่ใบเตยบ่หรือเมลอนเนาะ
<laughs> สีอย่างนอกค่ะนี่ เบิ่งทีละค่ะสีเขียวๆอ่อนๆ <laughs> ใส่น้ำแข็ง
เป็นตาแซ่บนะครับเนาะเอาไปแช่ตู้เย็นไว้
นี่ค่ะสีมันก็จะสวยอย่างสีนะคะ อันนี้คือ ผสมไปแล้วB3 ต่อไปเนาะค่ะ B4 ต่อไปคือ B4 ที่มันเขียนว่า B4 เราก็ใส่สุดท้ายเนาะค่ะ เพราะว่ามันมีอยู่4ห่อเราก็ใส่ตามลำดับเรียงลงมาเลยB4 คนมันไป
ย้ำเลยนะครับการผสมนี่สำคัญนะครับการผสมปุ๋ยนี่สำคัญบ่ยากนะครับแค่คนให้มันละลายก็พอ
แม่นแค่เราใส่เวลาคนแน่ให้มันละลาย
ครับ คันเขาบ่ละลายปุ๊บเขาสิเป็นตะกอนเป็นก้อน และเฮ็ดให้นะครับสารอาหารที่อยู่ในปุ๋ยเนี่ยนะครับเนาะ มันถูกเอาไปใส่ได้บ่เต็มที่นะครับมันถูกเอาไปใส่ได้บ่เบิดนะครับ ยังอยู่ยังมีเสียงยะๆอยู่
<laughs> มันก็จะค่อยๆละลายของมันไปเรื่อยๆล่ะค่ะ
โอเคอ้าว
ถ้าคิดว่าเราสิใส่ได้โดนๆเนาะเราก็กรอกใส่ขวดแบบนี้ได้เลยค่ะเอาขวดน้ำขวดหยังเราก็ได้ค่ะเราก็ใส่ขวดเราก็ตั้งไว้ในโฮมนะคะอย่าไปตากแดดเนาะแต่ว่าถ้าไผใส่หลายเราก็ไว้จังซี่เลยก็ปิดฝาไว้ค่ะ
ครับ ครับ ครับ
เราก็ค่อยตักไว้ใส่เอา
บ่ว่าข้าวกับเบิด
บ่เข้ากับหมด
คันผู้ใดเฮ็ด
<laughs> ถ้าไผเฮ็ดไป100กล่องอ่ะค่ะ
แม่น10ลิตรนะครับใช้ได้100กล่องถึง 100
100ถึง 120ค่ะ มันขึ้นอยู่กับว่าเราปลูกผักสลัดหรือผักไทยหลาย
ครับ
ถ้าปลูกผักไทยหลายก็จะหมดไวแน่เพราะว่าผักไทยมันใส่แบบเต็มถ้วยเนาะแต่สลัดมันก็ใส่น้อยลงนะ
ต่อไป
ต่อไปคือปุ๋ย
ปุ๋ย
A ค่ะเท
A
A1 ลงไป คนค่ะ
ครับ
เราเห็นเพิ่นเป็นก้อนๆเราย้านเพิ่นละลายยากเพิ่นบ่ได้ละลายยากเด้ค่ะละลายง่าย
ใช้เวลาบ่โดนครับ
ค่ะใช้เวลาบ่โดน เนี่ยอันนี้ก็เริ่มละลายสิหมดแล้วเห็นบ่
ครับ
แป๊บเดียว เนี่ย อันนี้คือ A เนาะค่ะ ยังมีเล็กน้อยแต่เอาไว้ถ้าคนเข้ากับตัวนี้
ครับ
เราก็ใส่ อีก2ซองลงไปเนาะค่ะอันนี้ A2
ครับ
เมื่อกี้ A1 เนาะ
ครับ
อันนี้ A2 ค่ะ ใส่ลงไปได้เลย A2 เพิ่นก็จะออกน้ำสีเหลืองๆเนาะค่ะ
ครับ
อันนี้เนาะค่ะ2ห่อนี่เราใส่นำกันเลยก็ได้
ครับผม
เราค่อยคนทีเดียว อันนี้คือ
ตัวนี้คือเหล็กม่วงนะครับเด้อพี่น้องที่ซื้อปุ๋ยจาก ทางอื่นนะครับใน Lazada ก็เบิ่งดีๆนะครับตัวนี้นี่
ค่ะ
ลางฟาร์มก็จะบ่มีให้นะครับไปซื้อกับลางหม่องก็จะบ่มีให้เพราะว่ามันสิราคาสูงตัวเหล็กม่วงนี่สิซอยเรื่องค่า pH ของน้ำนะครับ
เนี่ย
ครับ
เรียบร้อย
เสร็จแล้วก็กรอกใส่ขวดไว้
ค่ะ
เนาะ
ว่าแต่เสร็จแล้วก็เอาน้ำแข็งมา
<laughs> ก็กรอกใส่ขวดไว้นะครับ
<laughs>
แค่นี้นะครับเขาก็สิได้ปุ๋ย A นะครับ10 ลิตรปุ๋ย
ค่ะ
B 10 ลิตรนะครับ
แม่นค่ะ
เอาไปปลูก ผักได้นะครับก็คือ100กล่องถึง120กล่องนะครับครับผู้ใดอยากได้ปุ๋ย AB นะครับจุดทดลองปลูกหรือว่าอุปกรณ์ปลูกผักนะครับในกล่องโฟมนะครับหรือว่าผักไฮโดรโปนิกทุกชนิดครับก็ทักแชทเข้ามานะครับหรือว่าพิมพ์ใต้คอมเมนต์ว่าสนใจแต่คันเป็นไปได้ทักแชทเข้ามาจะดีกว่านะครับเพราะลางคนกับปิดกันข้อความไว้เฮาก็บ่สามารถสิส่งข้อความไปให้ได้นะครับเนาะโอเคสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ